ครับด้วยภาพนี้ครับ ภาพนี้เนี่ยผมเอา GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศนะครับมาให้ทุกท่านดูโดยเอาประเทศไทยเปรียบเทียบกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็โลกนะครับโดยผมเริ่มต้น 10 ปีที่แล้วคือปี 2013 ผมให้ GDP ในปี 2013 ปรับฐานมันให้เป็น 100 นะครับ เดินทางมา 10 ปีเนี่ยเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านท่านจะเห็นได้เลยว่า
สวัสดีค่ะ คุณเทพลีโอ
GDP ของประเทศไทยจาก 100 ในวันนั้น
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ค่ะ
กลายมาเป็น 116 ในวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
GDP ของโลก 100 ในวันนั้นกลายมาเป็น 126 ในวันนี้ ของสิงคโปร์เป็น
ขอบคุณค่ะ คุณเทพ
131 นะครับ ของมาเลเซียเป็น 142 ของอินโดนีเซียเป็น 143 และของเวียดนามเป็น 170 นะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ นักเศรษฐศาสตร์ในประเทศไทยหลายคนพูดเรื่องนี้มานานแล้วครับ ว่าการเติบโตของ GDP ของประเทศไทยต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ต่ำกว่าการเติบโตของ GDP ของโลกนะครับท่านจะเห็นได้เลยว่าวันนี้เราแพ้เขา ทีนี้พอมาดูแบบนี้เนี่ย มันถามว่าประเทศไทยเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่า GDP ยังเติบโตอยู่ มีตกลงบ้างในช่วงโควิดนะครับ แต่ก็ยังเติบโตอยู่ สภาพแบบนี้ผมไม่คิดว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ GDP ไม่ได้ติดลบต่อเนื่อง แต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันสะท้อนจากกราฟนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยแข่งขันกับโลกไม่ได้ เราแข่งขันกับโลกไม่ได้มากกว่านะครับ ถ้าเราดูเวลาเราดู GDP เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจกราฟมันต้องตกลงมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมมันตกลงมาอย่างนี้ แต่กราฟมันไม่ได้ตก กราฟมันค่อยๆขึ้น เพียงแต่ขึ้นช้ากว่าชาวบ้านเขา ขึ้นช้ากว่าเพื่อนอาเซียน คำถามคือทำไมเพิ่มขึ้นช้ามากกว่านะครับ ถ้าตอบในมุมมองของผมก็คือ วันนี้เราไม่มีขีดความสามารถในการแข่งขันมากเพียงพอที่จะแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่จะแข่งขันกับโลกนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้า เพื่อที่จะให้ประเทศไทยแข่งขันได้ ในขณะเดียวกันก็ต้องแก้ปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือคนไม่มีงานทำปัญหาเนี้ยจริงๆต้องบอกว่า
มาฟังฝั่งนี้บ้างนะคะ คุณเทพนะ หลังจากที่ฟังฝั่งโน้นมานานลองมาฟังฝั่งนี้บ้าง
พักหลังเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาลงพื้นที่ในต่างจังหวัดผมจะเห็นเยอะมากว่าคนในต่างจังหวัดส่วนใหญ่ไม่มีงานที่มั่นคงทำส่วนใหญ่เป็นงานรับจ้าง ไม่ไปรับจ้างในภาคการเกษตร ก็ไปรับจ้างก่อสร้างบ้างใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอคนไม่มีงานที่มั่นคงทำเนี่ยนะครับทำให้ ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันไม่กล้า เสี่ยงนะครับเราจะกล้าเสี่ยงไหมครับถ้าไม่มีความมั่นคงในชีวิตกล้าเสี่ยงไหม
ฟังทุกฝั่ง <chuckles> ถูกต้องถูกต้อง
ไม่กล้าเนาะจะทำให้คนกล้าเสี่ยงคนก็ต้องมีความมั่นคงในชีวิตดังนั้นผมคิดว่าหลักตอนนี้มันอยู่ในขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและการสร้างงานให้คนมีงานที่มั่นคงทำนะครับ ถ้าถามผมนะครับถ้าผมมี500,000 ล้านอยู่ในมือ ผมจะทำอะไร นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำครับ ผมอยากพัฒนาเรื่องการขนส่งสาธารณะผมอยากพัฒนาเรื่องการสาธารณสุขผมอยากพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมผมอยากพัฒนาด้านการศึกษาและผมอยากพัฒนาเรื่องน้ำประปา นะครับซึ่งแต่ละตัวนะครับผมต้องบอกว่า มันเป็นความฝันที่ค่อนข้างทะเยอทะยานนะครับที่อยากจะทำให้บริการต่างๆที่ท่านเห็นอยู่ในภาพเนี้ย เป็นเหมือนต่างประเทศเป็นเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นคือประเทศไทยที่ผมอยากสร้าง ดังนั้นถ้าผมมี500,000 ล้านผมอยากจะเอามาทำเรื่องต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ประเทศไทยไปข้างหน้าขณะเดียวกันต้องตอบโจทย์2ข้อเมื่อกี้ก็คือคนต้องมีงานทำและประเทศไทยต้องแข่งขันกับโลกได้นะครับ โอเคครับเรามาดูกันทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัว
สวัสดีค่ะพี่การ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่บ้าง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่การที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ
การคมนาคม รถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัด 88,000 ล้านบาท การสร้างระบบสาธารณสุขที่บริหารจัดการด้วยระบบการแพทย์ทางไกล 60,000 ล้านบาท น้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศ 67,000 ล้านบาท จัดการสิ่งแวดล้อมจัดการขยะอย่างถูกสุขลักษณะทั่วประเทศ 120,000 ล้านบาทและพัฒนาโรงเรียน อีก 121,000 ล้านบาทครับ เริ่มที่สาธารณสุข ภาพที่ทุกท่านเห็นในที่นี้น่าจะเคยเห็นกันชนชินตา ก็คือภาพในโรงพยาบาลทั่วไป นะครับที่เวลาประชาชนจะไปโรงพยาบาลทีนึง ไปแต่เช้าตรู่ถูกไหมครับไปรอนานนะครับ ไปออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ไปถึงโรงพยาบาลแต่เช้าหาหมอกี่โมงครับเจอหมอกี่โมง
ใช่ บ่ายค่ะ
เจอหมอบ่ายโมงเจอหมอกี่นาทีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่ชินวัตรพอเพียงพี่สิงโต
5 นาที10นาทีเนาะ
คิดถึงคิดถึงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่
นะครับ จากบ้านไปถึงโรงพยาบาลแต่ละครั้งลำบากไหมครับ
เข้ามาให้กำลังใจ
ลำบากมากนะครับหลายคนพอไม่มีรถเป็นของตัวเองหลายบ้านต้องพูลรถกันไปคือไปรถร่วมกันใช่ไหมครับคือต้องไปรถร่วมกันนะครับ เรามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมที่จะจัดการระบบสาธารณสุขในประเทศไทย
ใช่เนาะต่างจังหวัดเราเป็นแบบนี้เนาะ
ผมพาทุกท่านไปดูที่เดนมาร์กนิดหนึ่งนะครับขอโทษทีสไลด์หน้านี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ผมอยากพาไปดูในประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง
ไปโรงพยาบาลตีห้าจองคิวไว้ได้ตรวจทีอีกตอนบ่าย ใช่ไหมพี่สิงโตเนาะเป็นแบบนี้เนาะ
นะครับ ที่ประเทศเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์กเนี่ยแบ่งการปกครองออกเป็น3ระดับก็คือรัฐบาลส่วนกลางรัฐบาลส่วน region
สวัสดีค่ะน้องมีตังคนสวย
ถ้าเปรียบกับประเทศไทยอาจจะเรียกได้ว่าระดับจังหวัด แล้วก็ระดับ municipality ถ้าเปรียบเป็นประเทศไทยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นระดับเทศบาลหรือระดับอบตแบ่งการปกครองเป็น3ระดับนะครับ
เออใช่รอหมอนานมากๆ
ระดับส่วนกลาง ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับเทศบาลพูดง่ายๆแบบนี้นะครับ
ไปเช้าเจอหมอบ่ายเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
ระบบสาธารณสุขในประเทศเดนมาร์กเขาทำยังไง โรงพยาบาลในประเทศเดนมาร์กไม่ได้บริหารโดยรัฐส่วนกลางนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์ให้กำลังใจค่ะ
รัฐส่วนกลางทำหน้าที่แค่ออกกฎหมาย ออกนโยบายนะครับแล้วก็
ช่องนี้ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะคะ
ติดตามนะครับติดตามเรื่องไอ้ระบบเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการสาธารณสุข
คิดว่าเอาไว้เป็นให้
รัฐบาลส่วนกลางของประเทศเดนมาร์กทำเท่านี้
ความรู้กับ พี่น้องประชาชนมากกว่า
นะครับ งานนะนี่คือ item ในการนำเข้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และการใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมันกินพลังงานมากเหลือเกิน
ได้หรือยังคุณเทพ
นะครับ